วิธีการแกะบั้งข้าวหลามที่ถูกต้อง คือแกะยังไงไม่ได้มีดผ่านะเราจะไปแกะ ผ่าผ่าเอาไม่ได้นี่ถ้าแกะเนี่ย เวลาแกะเนี่ยเจี้ยมันก็จะมีนะเจี้ยไม้ไผ่อย่าเอียงไปทางนั้นที่เห็นพ่อ เจี้ยเขาเรียกว่าเจี้ยไม้ไผ่เนาะนี่มันจะเป็นอันเป็นชั้นชั้นของมันเนาะ นี่จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ นี่ เออเบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งครับ เอ้ยนี่ ข้าวหลามป๋าฝากมาให้ อึด แกะแกะ เป็นยังไงบ้าง กินหมดหรือยังที่เอาเข้าไปนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องบ่าวเซียงเบิดสุผู้สุคนครับอันนี้ก็ได้ของฝากมาครับผมโอ้ยเปียกเปื้อนเป้าเลย ได้ของฝากมาครับป๋า ขอบพระคุณป๋าขวยครับอยู่ตลาดวลินเฮา ฝากบังข้าวหลามให้บ่าวเซียงหนึ่งบัง น่าจะกินได้เบิดหมู่บ้านครับอันใหญ่แห้ง ข้าวกับเป็นข้าวดำๆเนาะเดี๋ยวผมจะพามาแกะเบิง จะเป็นยังไงภายใน ภายในบังบังจะเป็นแนวใด หน้าหนาวมากกันจังซี่แหละครับผมอีสานบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดข้าวใหม่ ว่ากันเอาข้าวใหม่มาเฮ็ดบังข้าวหลามโอ้บ่ได้ปานนี่ นี่เนาะวิธีการแกะ นี่เด้อครับวิธีการแกะเฮาฉีกออกสิ วิธีการแกะบั้งข้าวหลามนะครับมาชมกัน บางคนก็บ่ฮู้เด้เพราะว่า บางคนก็ไม่รู้นะครับผม เอาเสียงพามาเบิ่งวิธีการแกะ บั้งข้าวหลามนะครับ ที่ถูกต้อง คือแกะยังไงไม่ได้มีดผ่านะเราจะไปแกะ ผ่าผ่าเอาไม่ได้นี่ถ้าแกะเนี่ย เวลาแกะเนี่ยเจี้ยมันก็จะมีนะเจี้ยไม้ไผ่อย่าเอียงไปทางนั้นที่เห็นพ่อ เจี้ยเขาเรียกว่าเจี้ยไม้ไผ่เนาะนี่มันจะเป็นอันเป็นชั้นชั้นของมันเนาะ นี่จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ โอ้ป๋าเราใจดีตัว ไม่ได้คนหักได้เบาเสียงนี่แกะ วิธีการแกะบั้งข้าวหลามที่ถูกต้องคือแกะจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ ถ้าแกะจากข้างล่างไปข้างบนก็แกะได้ก็แกะ นี่ครับก็แกะ เวลาเราแกะเนี่ยอย่าให้เจี้ยมันหลุดเจี้ยของไม้ไผ่เนี่ยตัวข้างในเนี่ยอย่าให้มันหลุดนะครับ น่ากินมากเลย ขอบพระคุณป๋ามากเลย ใจดีฝากบั้งข้าวหลามให้เบาเสียงหนึ่งบั้ง ป๋าขวยตลาดวลิน เป็นข้าวหลามไรเบอรี่ ถอยออกไปเด้อ อืม เออเห็นว่าติดติดติด นี่เจี้ยมันไม่ยอมออกมาเนี่ย ถ้ามันจะไม่สวยตรงนี้แหละครับ อืม นี่ เอ้ยเบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ เอ้ยนี่ ข้าวหลามป๋าฝากมาให้ อึด แกะแกะ ซิมก่อนอาจจะเป็นข้าวก่ำบ้านคนอีสานจะเอิ้นว่าข้าวก่ำครับภาษากลางอะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เขาว่า ชิมก่อน อืม แซ่บเลยล่ะ อืม ชิมข้าวหลามพ่อถ่ายคลิปหมดหรือยังเอาไป เอาวางไว้เฉยก็ได้เอาวางตรงนั้นอ่าให้พี่หญิงชิมนะครับ ให้พี่หญิงชิมก่อน
ไม่
สุดยอดไปเลย อร่อยไหม
อร่อย
อ่า อามิย่ามาชิมพี่มิย่ามาชิมเอามาให้พี่มิย่า เอาให้ติดไม้ให้น้องด้วย อ่ามิย่ามาชิม
อ่ะยำยำ
เป็นยังไงบ้าง กินหมดหรือยังที่เอาเข้าไปนะ
หมดแล้ว
ฮะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณตาขวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณตาขอยมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปไปทำอะไรขอบพระคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณป๋าขวยหลายครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชม วิธีการแกะบั้งข้าวหลามที่ถูกต้องนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอ้ายเซียงนำเด้อขอบพระคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ